พี่น้องเอ๋ย หน้าผมเองก็มิสวาสังทอง ในตอนนี้ บ่าวสังทองในไงเป็นนุ่มแล้ว ในมือนี้สังทองก็ได้หนีจากบ้านมา ย้อนว่าสังทองนี่ ได้รู้ความจริงความหนึ่ง แม่ที่เลี้ยงสังทองมาแต่น้อย เพื่อนว่าแม่นคนเสน่ห์พี่น้อง มือนั้น สังทองยังออกไปในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่เสด็จแม่พันธุรัตน์เพิ่นห้ามนักห้ามหนา ลูกเอ้ย อย่าเข้าไปในถ้ำแห่งนั้นเด็ดขาด แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของสังทองเอง สังทองเลยแอบเข้าไปดู เห็นกระดูกโพ้นบักไงหนึ่ง สังทองก็เลยคิดยัน เอาโตจมลงบ่อเงินบ่อทอง เห็นเกือกงอก เห็นขาบเงาะ เห็นเกือกแก้ว ล่องลอยมาที่ป่าแห่งนี้ เดินทางมาหลายมือหลายเว้นแล้ว รู้สึกหิวเข่าวเถอะเนาะ เอ๊ะ นี่มันป่าแห่งใดกันเนาะ เอ๊ะ แม่งกระทอมเฮียนคนบ้านนั่นน่ะ มีคนอยู่ปะครับ
บ่
มีคนอยู่ปะเนาะ
บ่ดอก
บ่มีคนอยู่หมาที่ว่าสนะ
เตะปากเด้อนี่มึงจักวันนี้ว่าพอมึงนี่
แม่ม คือหายเถอะบัดนี้เอา
ห่วยห่วยห่วยเป็นเสียงไผมาจากไสล่ะท้ายเปิดเบิ้งจักบาทแล้วกันนะโอ้ ไปเนาะ
โอ้ย
เอ้า ข้างนี้ บ่มี ข้างนั่น
ทางพี่ไหม
โอ้ ท้าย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 
เออเจ้านี่แม่
โอ้ยก็ได้ ไปคือเก้าเป็นไผเป็นลงไปเบิ้งจักบาทก็นั่นล่ะ เอ้ย เอ้า โอ้ย เทพพบุตรสุดรอมาจากไสนี่ <laughs> ไปไปอ่ะ
ไอครับ
เออ
อัน ไอมันคนมือนี่ครับ
เว้ยบ่เป็นคนสิวางได้เนาะสิว่ากิเลสติ
เอา
คน
ถามมาสินะนอสู
เออ
ไอครับ
วางได้
มีเขามีน้ำให้ผมกินปะครับ
โอ้ยข้าวน้ำซาปลา
ครับผม
เป็นไผมาจากไสคือสิมาถามกินข้าวกินน้ำเฮี้ยนข่อยละหันเนี่ย
ผมผัดมาจากเมืองอื่นครับไอ
พัดมาจากเมืองอื่น
ครับ
มาจากเมืองใดล่ะ
มาจากเมืองใด
เมืองแม่พันธุรัตน์พูนล่ะครับ
โอ้สื่อคนสื่อเมียพันธุรัตน์ว่าสันทอ
ครับผม
เอา คำว่าเมียพันธุรัตน์ หนีแม่มันบ่ดิ
บ่ได้ครับอ้าย
ไม่ บ่หนีแม่
เจ้าคือหันซ้ายหันขวา มีพิรุธเลยนี่ บอกความจริงมา
พี่รถ
บ่มีได้หรอครับอ้าย
เอ้ย
แน่ เสียงจังสิ
สิเว้าหยังกะเว้ามาเว้าแล้วแล้วข่อยสิหาแนวอยู่แนวกินให้กินกะได้ ว่าแต่ว่าเจ้าตอบคำถามข่อยมานี่เจ้าเป็นไผมาจากไสเว้ารายละเอียดให้ข่อยฟังดู
เอาทุกสันดีครับ โอ้ย
เป็นจังไดก็ว่า
ควางสินะครับอ้าย ความจริงนั้น ผมหนีแม่ผมมากครับ
หนีแม่มา
ครับ
บัดนี้เป็นอีหยังบัดนี้จังหนีแม่มาเจ้าบอกบ่ได้ใส่บ่ฟังบ่เฮ้ยจังใดเฮ้ยเจ้าหนีไปมีเมียน้อยติ
ว่าจะได้ดีเนาะ
หนีมาเล่นสาว
อ้ายครับ ถ้าผมบอกความจริงอ้ายไปนี่ อ้ายต้องซอยดูแลผมเด้
เอ้ยโตบ่ต้องยากเข้านี่คนพ่อผ่านาพ่อผืน เลี้ยงกับเขาเลี้ยงผู้เลี้ยงคนนี่โตรับประกันได้โลดเฮานี่ใจง่ายใจกว้าง
บ่แม่นทั้งสันครับอ้าย บ่แม่นดูแลทั้งสันคือคุ้มครองชีวิตของผมเองเลยนะครับ
เฮ้ยนี่บักไทยนี่เขาเลี้ยงมากับมือน้องเขาเอง
อีหลีบ่ครับอ้าย
เฮ้ยว่ามาโลดสบายใจได้วะ
อีหลีแล้ว
แม่ของผมนั่นเพิ่นบ่แม่นคนเสียเด้อ้าย
มันเป็นคน
ครับ
เป็นม้าติ
จะได้หมาอยู่ใส่ออกลูกได้นะเว้า
บ่แม่นหมาครับ แต่ว่าแม่ของผมนั่น โอ้ย ไอ้เคยได้ยินเรื่องยักษ์บ่ครับ
เงี้ยไปยังสิบ่
เอ้ย
ครับ
ได้ยินเนาะ
ใหญ่
ยักษ์มันกินคนบ่ครับอ้าย
เฮ้ยมันกินเนาะหาเว้าหาว่าพ่ออยู่ใส่ขวางไหนยังกินเบิดแล้ว
นั่นแหละครับอ้าย ผมสิบอกความจริงก็คือว่าแม่ของผมนั่นเป็นยักษ์เสียได้อ้าย
หนีได้
อยากสา
อ้าย
อยากสาอยากสี
เอาไหนนี่
ครับแม่
ไง
แม่ตามหาลูกสังจนเมียอิดอ่อนลาได้
อ้ายจะพาผมไปรี่แม่เด้
โอ้ย
เลยลูกหลามันไปใส
หาเพิ่นเห็นบาดเฮาเอาโตมาเสียงนี่เพิ่นสิบ่กินเฮาหรือ
เดี๋ยวหาลูกสังลูกสังอยู่ใสก็ไม่เห็น ลูกสั
อยากไปเบิ่งแม่
ง
เอาสิ
อ้าย
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่
ไอ้แม่ผมมาแล้วอ้าย
ลูกสั ง
อยู่นี่ล่ะเสียงเฮาปลอดภัยปลอดภัยหม่องนี้ปลอดภัยมันเป็นดินแดนมนุษย์
ลูกสังไปอยู่ใสลูกหลา
หม่องหันดินแดนยักษ์
ไอ้ตัวรีผมเนี่ยจะบอกว่าผมมาอยู่อาจจะบอกว่าผมมาอยู่
ภาษา
ถ้าผมไม่มีได้ไอ้
ลูกสังได้ยินเสียงแม่บ่ลูก
ห้องแห้งๆเสด็จแม่
ลูกสัง ลูกสัง ลูกหนีแม่ไปอยู่ใส่ลูกหลา แม่ตามหาลูกสังจนบ่มีแห้งสิยังแล้วลูก
เจ้าบอกเราไปดิเจ้าบอกว่าผมมาอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้วเสด็จ
โอ้ย
เจ้าบอกว่าผมมาอยู่
แม่บ้านี่เสด็จแม่
อยากสา เดี๋ยวหาซอยแม่เนี่ยเป็นยัง
แม่
ยักษ์สั่งไอ้บ่อยู่
แม่ นั่นแม่ภาษาไหมแม่
เห็นซ้ำ
แม่ภาษา ภาษาอีหลี
เห็นอะไรละบัดนี้
เสด็จแม่เห็นแล้วเสด็จแม่
ไอ้เจ้าก็มาบอกเขาว่าเจ้าว่าข่อยบ่อยู่
สัง
โอ้ยพูดบ่อยู่
แม่ดีใจสิเหลือเกินมาให้แม่ก่อนนะลูก
โอ้ย เพิ่นมาบ่ได้เพิ่นมาบ่ได้
เป็นยังไงแม่
เป็นหยัง เป็นดินแดนมนุษย์
ลูกสัง
มาบ่ได้
เขาว่าได้
ลูกสังเฮ็ดอีหยังกับแม่แม่เขาใกล้ลูกสังก็บ่ได้ลูกหลา
เขาบ่ได้ ง่าแม่พันธุรัตน์เอ้ยคือจังสีดอกมองเจ้าอยู่นั่นมันเขตเวียงว่างของยักษ์มองนี่มันเป็นดินแดนของเวียงว่างมนุษย์เจ้าบ่สามารถที่จะข้ามมาได้ดอกแม่พันธุรัตน์เอ้ย
มันเป็นไปบ่ได้
ไว้ตายแล้ว
ลูกสัง
กินกูซะเนาะ
แม่สิเขาไปกอดไปอุ้มมาลูกสังเดี๋ยวนี้แล้วแม่มายอม
โอ๊ย
แม่ครับ
ลูกสัง
โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้โอ้ พระสัง
ลูกสัง
ระวังตัวพระสัง ตาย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 
ลูกสัง
แม่ครับ กลับยังกลับบ้างแม่ไปซะเนาะ
ลูกสัง แม่ปล่อยลูกสังบ่ได้ดอกลูกหลา
แม่ครับสังทองยานแล้วแม่ยังมาขาสังทองเลย
โอ้โอ้โอ้ ตาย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 
สัง
แม่กลับไปซะ
ลูกสังคือแก้วตาดวงใจของแม่
กิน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 
แม่ครับ
ลูกสัง
แม่ปล่อยสังทองไปซะเนาะ สังทองว่าแสบดอกแม่ถูกแล้วเนี่ยแม่ไปหากินคนอื่นซะเนาะ
ลูกสั ง
อุ้ยหาเราเลี้ยงโตใหญ่ขึ้นมา
ลูกสัง
เพิ่นกินโตว่าจังไดนี่ บ่ได้บ่ได้ไปวางใจบ่ได้
ลูกสังแม่คิดฮอดลูกสังจนใจสิขาดแล้วลูก
เออ
แม่ครับ สังทองกลับไปนะแม่บ่ได้อีหลี
แม่ ขาดลูกสังบ่ได้ แม่อยากกอดลูกสังบ่ได้ชื่นใจอยากเสียเลยลูก
โอ้ย แม่อย่ามากอดสังทองดอกครับ
คนกับยักษ์อยู่น้ำกันบ่ได้ เสียเฮาเสียเฮา
ลูกสัง
ผิดกฎ
ลูกนี่แม่มาเห็นยังลูกนะ ลูกสังคือแก้วตาดวงใจของแม่ แม่เลี้ยงลูกสังมาแต่น้อยจนใหญ่ ลูกสังสิมาว่าแม่เป็นยักษ์แม่ก็ยอมรับอยู่ลูก
เสียเฮาเสียเฮา
ลูกสัง ลูกสังหนีจากแม่ไปเลยลูกลาลูกสิไปอยู่จังได
แม่บ่แม่นคนแม่เนาะไอ้สังทองอยู่นั่นเป็นจังได แม่เป็นยักษ์แม่ แม่สิไปกินสังทองซะตี
ลูกสัง แม่เป็นยักษ์แม่ก็รักลูกสังคือลูกของแม่
แม่ครับ คนกับยักษ์มันอยู่น้ำกันบ่ได้ดอกแม่
ลูกสัง
แม่ปล่อยสังทองไปซะเนาะ
แม่อ่อนวอนเจ้าให้มาหาแม่
โอ้ย ถือกินดอก
แม่ได้กอดลูกสังแม่ก็สิมีเองใจลูก ลูกสังโอ้ย
แม่ครับ ถึงแม่อ่อนวันถึงในสังทองกับไปนะแม่บ่ได้อีหลี แม่ตัดใจซะเนาะ
ลูกสัง
เอาโหสิกรรมให้สังทองเลยนะครับแม่
แม่ก็สิคืนทำมาได้แล้วลูก ถ้าแม่ไม่ได้ลูกสังกลับไปนะแม่แม่สิอกแตกตายเดี๋ยวนี้ล่ะลูก
แม่
แม่ครับ
ใจเย็นนะแม่
แม่เขาบอกแนวนั้น
ลูกสัง
แม่ปล่อยสังทองไปสา
ลูกสัง แม่ปล่อยสังน้องไปบ่ได้ลูกสังบ่ทันใหญ่
สังทองเลี้ยงดูเจ้าของได้แม่สังทองกินน้ำอ้าย
นี่คอย
กับน้อง
บ่ได้ดอกลูกนะลงมาให้แม่ก่อนนะลูก
ไปเลี้ยงให้
สังทองไปบ่ได้อีหลีแม่ แม่ปล่อยสังทองไปสาเนาะ ปล่อยไปสาแม่
แม่อ่อนวอนเจ้าจังใดก็บ่เห็นใจแม่ แขนขาของแม่สิเบิดแห้งแล้วลูกล่ะ แม่สิอกแตกตายน้ำเจ้า ลูกสัง
แม่ครับ
ก่อนแม่สิอกแตกตาย แม่สิมอบคาถาวิเศษไว้ให้ลูก
คาถาวิเศษ
คาถาวิเศษคาถา
อ่อนวันเจ้าเจ้าก็บ่เห็นใจแม่ แม่สิเขียนใส่ผนังหินไว้นี่ก่อนแม่สิกินใจตาย
แม่ครับสังทองบ่ต้องการอย่างทั้งสิ้นจากแม่แล้ว
บ่ได้ลูกละ มันเป็นมรดกกินสุดท้ายที่แม่สิมอบให้ลูกสัง คาถาจินดามณี เจ้าจงจำให้มันลงมาเรียนเอาให้ได้ คาถาเรียกเมียเรียกป่า แม่กำลังสิสอนให้ลูกสังอยู่เดี๋ยวนี้
สังทองเอาน้ำแอวมาได้หรอกครับ
แม่สิ้นใจตาย ลูกสั่งลงมาเรียนเอาอยู่ผนังหินนะลูกนะ
แม่ครับแม่ก็บอกแนวนั้น
ลูกสั่งไม่แม่ก่อนก่อนแม่สิอกแตกตายนะลูก
แม่ครับ
อย่าเด้อภาษา
ลูกสั่ง แม่ไม่ไหวแล้วลู
แม่ครับ
ก
แม่
แม่ครับ
โอ
แม่ค้รับ
ย
แม่พัตุลา
แม่
แม่ครับ
โอ้ย ตายแล้วบัดนี้
แม่ครับ
แม่ตายแล้ว
แม่ครับ
ภาษาแม่ตายนี่จากแล้ว
แม่
โอ้ย
แม่ครับ สังทองขอโทษ แต่ว่าสังทองกับแม่บ่ได้อีหลี แม่อโหสิกรรมให้สังทองเลยเด้อ
ตายบ่บัดนี้นี่ล่ะพระสังเอ้ยเพิ่นว่าคุณแม่นี่เปรียบดังนอผู้ผาหาแนวซ่าแนวเสงเปรียบป่านบ่มีใดก็คือคุณพ่อคุณแม่เฮานี่ล่ะความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังแต่ลิโตนอีแม่เฮาให้สิเฮ็ดจังไดล่ะพระสังบัดนี้
แม่ครับ อย่าถือโทษโกรธเครื่องสังทองนะแม่เด้อ เกิดชาติหน้า เราคงจะได้พบกันใหม่เนาะแม่เนาะ สั่งขอลาพระแม่เจ้าสิเข้าสู่ ดอกเมืองหลวง ไปขอควงขันสาวงามดอกอยู่นำชนชั้น ความสัมพันธ์บ่ลืมถิ่มสั่งบ่ลืมพระคุณแม่ อยากกับคนอยู่นำกันบ่ได้แท้ต้องลาข้างว่าห่างนี้ แม่ครับ ยกมือลาแต่มือนี้ถึงสิห่วงต้องจำไป ละคันเป็นบุญนอสั่งหลายสิอวยมา ทดแทน ท่าน แม่ครับ เกิดชาติหน้า เราต้องพบกันใหม่นะแม่
ทำใจสะพสังเอ้ย ในแม่กับ มันก็ล่มเสียหายตายเสียจากไปแล้วล่ะ
พี่น้องเอ๋ย กล่าวถึงเมืองใหญ่กวางขององค์พระสามน มเหสีสมุนท่านังปองเทียมสาง บุตรีเจ้าเป็นยิ่งงามของใหญ่เป็นสาวเธอเลิงงามนาคูสุคน เจ็ดบันไดสายสมรสมกาวส่วนกันชมดอกไม้มาห้อยยืนถวาย เจ็ดธิดาก็ได้พร้อมพรำเสนาชมมาลาในสวนแห่งอุทยานกว้าง พระสังทองเงาะป่าบัวได้บึงน้ำเสนอก็หน่อย
โอ้แฟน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 โอ้แฟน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 อยู่คนละแดนละเป็นแฟนผูกพันจดหมายติดต่อถึงกันจดหมายติดต่อถึงกันอยู่คนละชั้นต้องเรียกกันว่าแฟนอยู่คนละชั้นต้องเรียกกันว่าแฟนเป็นเคยผู้ใดดีใดเด้มันจังสิคองมาเป็นเคยแม่น้องทางบ้านบ่ได้แหน่งโอ้ยนั่นละนานานวลน้องนา ละนานานวลน้องนาสู่นาแฟนเพิ่นสู่เอ๋ยแฟนเพิ่นองลอยเบิ่นอยู่กลางนาอยู่กลางน้ำ ได้ฟังแต่คำเล่าเลือได้ฟังแต่คำเล่าเลือรักชายนั้นคือน้ำกดรัดใจ ชื่นชมแล้วก็หนีไป ชื่นชมแล้วก็หนีไปถึงเยื่อถึงใยไม่มีมนทินผู้หญิงต้องกินน้ำตาจาบันผู้หญิงต้องกินน้ำตาจาบันบันของหญิงนั้นสาไหลลมลงคาลมย้อนลิ้นใส่ลอตัวนางลำมีพ่อท่านพบพ่อเพียงหูเพียงหูเพิ่นเล่ามาอุราดวงเดียวยังว่างใจของนางดวงนี้ยังไม่หากใช่รักนอกจากดวงใจน้องขอไข่ป้าตูละพี่บ่มีให้ มีให้ผู้อื่นเคียงไว้นั่นละนานานวลน้องนา ละนานานวลน้องนาสู่นาแฟนเพิ่นสู่เอ๋ยแฟนเพิ่นไอ้หงลอยเบิ่นอยู่กลางนาอยู่กลางน้ำ
ละเป็นจังใดละพี่น้องมวนบ่นะแฟนชม ละฟังกะลมมาลำเพลิน ยุคสมัยไทยแลนด์โก ละฝากมาโชว์เสนอทานยังมีงานไปจ้างเบิง สำนักงานทุกค่ายได้ไปจ้างว่าสังจอม บัวริมบึงนะพี่น้องไปจ้างเบิงอย่าลืมลง ถ้าทางบ้านแพงละเด้อชายอย่าสลืมเด้อไปจ้าง ละหามีงานทางนาให้ไปหาพวกหลาน ละบัวริมบึงลงลำเพลิน เป็นหมอลำโอ้ยสื่อกอง เคยดังแล้ว ทั่วอีสานเคยดังแล้ว ทั่วอีสาน ศรัทธาเอ้ยโฮโอ้ ยโอ้ยนอโอ้ยนอ โฮโอ้ยลันนา บ้างเอ้ยจอย
ฮะ
มื้อนี้เฮามาหอดหัวหอดสวนเหรอ
หอดสวนแล้วบอกองค์หญิง
หอดสวนเหรอน้องจอย
จะพ่อเขาอย่าเอิ้นน้อมจอย
เอาเอิ้นจังใดสั่น
เว้ยเอิ้นไม่
เอิ้นว่าจังไดสนา
สิให้น้องๆเอิ้นมาจังใดพี่มาลีวันเอิ้นมึงดูพี่
เจ้าจะได้ซื้อหยังสนา
ก็อยากได้ซื้ออีมันยังอันบ่แม่นปาลีนากันแล้วกันล่ะเอิ้นชัดๆ
เนี่ย
อยากได้ใหญ่ๆเอิ้นใหญ่ๆ
เอิ้นชัด
เอิ้นนมใหญ่วางสิอย่านมจอย
ๆโอ
ข่อยบ่มัก้
ยเอื้อยน้ำยาย
บัดเนี้ยนี่สิเลี้ยงกาแฟดอก
มาหอดสวน
เอ้ย
เดี๋ยวนี้นั่นมาหอดหัวหอดสวนแล้วเด้องค์หญิง
แล้วเด้เดี๋ยวนี้ จ้
จ้า
เห็นบ่
า
น้องใหญ่
ดอกไม้ ดอกไม้เฮามีแต่ดอกงามๆเบิ่งแหน่หันไปเบิ่งแหน่พูน่ะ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 
กะยังว่า บ่มาหลายมือดอกไม้งามหายงาม
พู น
สวยว่าทั้งนั้น
ขาดสิเด้น้อง
องค์หญิง
ก็สวยทั้งนี้
เห็นบ่น่ะ
ลาแม่นจ้า
ก็สวยน้องลา
สวย
มาริวัน
จ้า
โอ้
ไม่ยัง
เอ้าแม่หยังฝอย
นั่น ดอกหนึ่ง
ใส่
นั่น
ดอกหยังคือส่งอยู่ต่ำแท้ฝอย
ใส่ฝอย
ดอกสุดสุด
ใส่ล่ะ
เอา ดอกอีหยังเดี๋ยวมันก็ดอกสุด
อีหยังดอกสุดๆดอกหยังฝอยสุด
ดอกไม้จันทร์
ๆว้าย อาจารย์สีดอกไม้จันทร์หายมึงเจ้าฝอย
ให้คอย
เออ
โอ้ยคอยคือบ่ท่านในฟงเศร้าเท่าล่ะ
เอาจังสี่ซา มุกข่อยว่า มาหอดหัวหอดสวนแล้วสิเฮาสิเล่นนี่ยังจังสิมวนสันเดียวองค์หญิง
โอ้ยก็ให้น้องใหญ่เนี่ยชมสวนมวนมวนให้น้องๆเบิ่งสตัวน้องยมใหญ่
น้องจอย
พ่อใจคำว่าน้มใหญ่นี่ล่ะ
น้องจอยแล้วบ่เอา
เอาจังสี่ซะเด้อ จอยนี่สิเป็นคนส้มสวนดอกไม้แล้วก็สิบรรยายมุเจ้าฟังว่าดอกนั่นดอกนี่เป็นดอกหยัง
แมน
มุเจ้าหลายๆคนมานํกันนี่เอาเข็มกับได้มานํบ่
เว้ยก็เอามาละเนาะ
เอามาตัวไอ้นม
ว่าสิห้อยมาไล่ไปฝากเสด็จพ่อเนาะ
อีหลานน้อยๆนั่นห้อยเป็นมาพ่วงมาไล่
เป็นจ้า
ห้อยเป็นจ้า
บ่เป็นตะพ่วงมาไล่
เป็นหยังสนะ
เป็นหยังล่ะ
เป็นหอดพ่วงหลีด
โอ้ยเอาไว้ถามมึงเด้อฝอย
ภาระไปหลายหลาย
เอ้ฟอยก็ได้
เอ้ยนมจ๋า
จ๋า
เฝ้าไปเก็บถอนเสด็จพ่อสิทารจนากับเอื่อยๆนี่แหม่
ดีเอาใจยังสั่นพากันห้อยดอกไม้งามๆขึ้นไปทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่เด้อ
จ้า จ้า
จ้า
น้มจอยเนี่ยสิเป็นคนส้มดอกไม้ให้เบิง
บุ้
จ้า
ยเอาสันฝ้าวส้มฝ้าวเก็บเมื่อไปหาเสด็จพ่อเนาะเอ้ยเนาะ
ส้มมวนมวนเด้อนมเด้อ
ลาตอนนี้ มาถึงสวนใหญ่กว้างนอกคุ้มควงหอปางติดกำแพงเวียงวัง ทิศอุดรเด้อแดนคาย และอยู่เจภัยสันสางทิศเหนือวัง ตั้งตระงาน เกตธิดาออกจากบ้าน
เบิ่งละค่ะ
มาชมเล่นแม่นเที่ยวสวน
สวนดอกไม้
และน้องพี่เอ๋
จ้า
ย
ยังเอ้ยจอย
ตาของเฮาลำจ้องมองดูหมูดอกมาลา
แม่น
ทางนี้ก็
ดอกงาม
สอด
งาม
ทางนั้นก็งาม
สายตาหาชมหมูดวงคันพวง
อีลาสิมักดอกหยังพุ่นล่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ย้อย
พุ่นล่ะอีลาโอ้ยเก็บไปพาสติพอเนาะ
ละดอกคุณเหลืองแขนหอย
ใส่เอ้ยอุ้ยอีหลีป้า
ลงเป็นย้อยย้อยจากงา
ดอกคุณก็งาม
งามอีหลี
ล่ะ
เห็นบ่ ดอกคูณคุณน่ะรั่วย่ำยางอยู่
เห็น จ้า
แล้วม้วนจำปีจำปากันนี้กาสงาโก ยี่โทแย้มเจ้าเบ่งบาน
ป้างามอีหลีตัวล่ะ
ดอกอีหยังก็งามเบิดตัวล่ะ
ละดอกลำดวนหมูนั้นหากงามเด่นเป็นแถว
พุ่นล่ะ
ว้า
ดอก
ดอกมนท
อีหล่าเอาเข็มมาห้อ
ดอก
ากาลงประดูลายน้อยใหญ่ล้อม
ยเด้อ
แม่นอีหลีละเอ้ยจอย
ละส่องกินหอมย้ำล้มตองพี่กุนทองอยู่ตามบ้า
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988